สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการหมอรำเกมเมอร์วันนี้ก็อยู่กันในรายการความรู้สึกของหมอรำเกี่ยวกับ Identity และก็ตัวละครต่างๆนะฮะวันนี้ก็อยู่กับตัวของ Identity ใหม่ทั้ง2ตัวอย่างตัวของฮิคลิปและก็ ตัวของเมอร์เจ้าแวมไพร์นะทุกคนซึ่งเมอร์เจ้าแวมไพร์ผมยังไม่มีนะแต่ผมลองไปเล่นมาแล้ว <coughs> ไปลองยืมตัวเพื่อนชาวบ้านมาลองเล่นดูละก็ เป็น Identity ที่ค่อนข้างประทับใจนะตัวนี้ผมเปิด ตัวฟรีได้ตัวฟรีได้ก็เลยได้มาลองเล่นในกระจกด้วยซึ่งบอกเลยว่า ทั้ง2ตัวเนี่ยเอาแบบสั้นๆเลยนะถ้าใครรีบดูรีบไปนะ เก่งชิบหายเก่งชิบหายทั้งคู่2ตัวนี้เนี่ยถ้าให้ผมจัด tier นะ2ตัวนี้จะอยู่ใน tier ประมาณ S ถ้าอยู่ในสายของมันนะอยู่ในสายของมันคืออยู่ในทีมของมันอะคืออยู่ tier S เลยทั้ง2ตัวเท่ากันS แต่เมอร์เชาอาจจะ สูงกว่านิดหน่อยถ้าอยู่ในทีมสูงกว่าฮีคลิปนิดหน่อยฮีคลิปเนี่ยเอาเริ่มจากฮีคลิปก่อนเนาะฮีคลิปเนี่ยเป็นตัวแทงชาร์จแทงชาร์จมีแรปเจอร์พ่วงมาด้วยแต่แรปเจอร์มันเอาฮาไปหน่อยแรปเจอร์ใช้งานจริงไม่ได้นะฮะเอาไปเล่นจริงๆแล้วใช้งานไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็เป็น option สำหรับทำของเล่นในตัวดากระจกซะมากกว่าไอ้ตรงนี้เป็นกิมมิคที่เอาไว้เล่นในกระจกซะมากกว่าใช้จริงไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็น skill ที่ <coughs> พวกนินจาเรามันทำได้อยู่แล้วในยุคนี้ไม่จำเป็นจะต้องเอาฮีคลิปมาเพื่อเล่นแรปเจอร์นะแต่ในด้านทีมชาร์จในฮีคลิปค่อนข้างโดดเด่นนะ แบบว่าโดดเด่นเลย ถามว่าตัวนี้เนี่ยเล่นยังไงตัวนี้โอ้โหง่ายมากเลยทุกคนก็ เก็บ skill ชาร์จเก็บชาร์จก่อนเก็บชาร์จก่อนถึง10แต้มเมื่อไหร่เลขหลังชาร์จถึง10แต้มเมื่อไหร่กด skill 3ระเบิด damage ยัดหน้าเหมือนตัว ชาร์จทั่วไปที่เราเคยเล่นกัน ง่ายไหมแค่นั้นแหละวิธีเล่นมัน วิ <laughs> ธีเล่นไอฮีคลิปแค่นั้นเลยทุกคนแค่นั้นแหละก็คือเก็บชาร์จได้ถึง10แต้มเห็นปะ10แต้มขึ้นไปก็จะสามารถเพิ่มแต้มของ skill นี้ได้นะซึ่งกิมมิคลึกๆของมันเนี่ยก็มีนะตัวนี้มีกิมมิคลึกของมันอยู่ก็คือ skill ป้องกันอันนี้สำหรับใครที่สงสัยว่ามันทำอะไรได้ใน skill ป้องกัน skill ป้องกันเนี่ยบอกว่าเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยถ้าตัวฮีคลิปเขามีเลขหลังชาร์จต่ำกว่า15แต้มเนี่ยไอตัวฮีคลิปเขาจะได้เอฟเฟกต์พิเศษฮะซึ่งก็จะมีพ่วงมาด้วยเป็น overcharge ฟรี buff overcharge มาซึ่ง overcharge เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อหลังจากอธิบาย skill นี้เสร็จนะ และนอกจากได้ overcharge มาแล้วนะเมื่อจบ turn เนี่ยไอตัวฮีคลิปจะเอาหลอด stun 1หลอดออกด้วยหลอดแรกออกก็คือฮีคลิปเนี่ยจะหลอด stun ที่ตัวเองตอนนี้ไอฮีคลิปล่างเนี้ยมันมีหลอด stun แค่หลอดเดียวนะ พอกดกันปุ๊บไอตรงหลอด stun ตรงนั้นจะหายไปตอนจบ turn นะจบ turn ย้ำว่าจบ turn ถึงจะหายนะ แล้วก็ยังไม่พอนะ skill 3มันจะเอา skill 3ขึ้นไปไว้ pool skill ให้มันไหลขึ้นมาเร็วขึ้น คือยก skill 3มา ไว้ข้างหน้ามาไว้ข้างบนเกือบจะแบบเกือบจะเข้าพอเข้า turn ที่3อะ skill 3ขึ้นแน่นอนขึ้นมือพอดีเป๊ะแน่นอนประมาณนั้นอะ turn ผ่านไป2 turn หลังจากที่กด skill กันประมาณนั้นก็จะได้ skill 3ขึ้นเลยซึ่ง อันเนี้ยทำให้ตัวของฮีคลิปโดดเด่นจากตัวชาร์จตัวอื่นมากเลยเว้ยเพราะปกติตัวชาร์จเนี่ยเวลาเราเล่นน่ะเราจะมีปัญหากับตัวชาร์จอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเก็บชาร์จเต็มแล้วอ่ะ skill จ่ายชาร์จดันไม่ขึ้นมือ skill จ่ายชาร์จดันไม่ขึ้นมือแล้วเวลาเล่นในบางจังหวะน่ะมันจะทำให้เราเสียเปรียบมากกว่า เสียเปรียบมากกว่าที่จะได้เปรียบเพราะว่าชาร์จเต็มแต่ skill เล่นน่ะไม่ขึ้น skill ที่เอาไว้เล่นน่ะดันไม่ขึ้นมาทำให้เสียจังหวะหลายๆจังหวะในการทำ damage นะซึ่งฮีคลิปเนี่ยเป็นตัวละครที่มาแก้ปัญหาตรงนั้นได้ค่อนข้างพอดีได้ค่อนข้างพอดีไม่โกงมากเกินไปก็คือไม่ใช่ว่ากดกันแล้วไม่งอกมาเลยแต่ต้องรอประมาณ2 turn ทำไมต้องรอ2 turn เนี่ยป่ะ อธิบายตรงนี้ต่อเลย overcharge overcharge เนี่ยมันทำอะไรได้ overcharge เนี่ยมันจะทำให้ตัวของพี่ฮีคลิปเนี่ยเขาตัวเป็นอัมพาตนะก็คือขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้เหมือนคล้ายๆกับ stun นะแต่จะไม่เหมือน stun ตรงที่พี่ฮีคลิปเขาจะไม่ได้เวลา stun เราจะโดน damage ทุกอย่างแรงขึ้น4เท่าใช่ปะไม่ใช่4เท่า2เท่า แรงทุกอย่างเราจะแพ้ทุกอย่างเลยว่าง่ายๆเวลาเรา stun แล้วก็ขยับไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้อัมพาตเนี่ยไอ้ตัว immobilize เนี่ยมันจะทำให้ตัวละครฮีคลิปเนี่ย <coughs> มันแค่ขยับไม่ได้แค่เราควบคุมไม่ได้แต่ว่าตัวละครไม่ได้แพ้ทางอะไรไม่ได้แพ้ทางอะไรก็คือเหมือนปกติแต่แค่ขยับตัวไม่ได้เฉย แล้วได้ก็จะมันก็ overcharge เนี่ยก็จะให้ buff พวกมันต่างๆสำหรับให้ฮีคลิปสามารถยืนแข็งได้นานๆนะตรงนี้ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ลด damage ที่ได้รับลงได้ชาร์จ barrier มาชาร์จ barrier ก็ gen โล่ให้ได้ gen โล่ให้ได้แล้วก็ที่เด็ดเลยก็คือเมื่อจบ turn หลังจากที่ overcharge มาทำงานใช่ปะหลังจากนั้นน่ะจบ turn ปุ๊บมันจะได้ชาร์จ10แต้มมาพอดีเป๊ะเลยชาร์จเลขหลัง10แต้มแล้วก็ได้ skill ไม่ใช่ skill ดิได้ buff บวกแต้มพลังโจมตี2แต้มบวกแต้ม skill โจมตี2แต้ม ก็จะทำให้การใช้ skill 3ของเราโมมากขึ้นแล้วก็ชาร์จพอดีเป๊ะกับที่ไว้พอดีคือได้ชาร์จมาพอดีกับที่ต้องใช้กับ skill 3อ่ะ ว่าง่ายๆคือคุณจะ สามารถกดกันไว้ turn แรก แล้วก็รอประมาณ turn หนึ่ง <coughs> พอ turn ที่สั่นปุ๊บคุณกด skill 3ยัดหน้าบอสได้เลยเหรียญประมาณ20กับ30แถวนั้นเหรียญเยอะมากแล้วก็ damage ประมาณการันตีหลัก100 200ค่อนข้างจะแรงนะตรงนี้ซึ่งนี่คือกิมมิคของฮีคลิปนะมีแค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแล้วทุกคน ซึ่งถ้าถามว่าตัวนี้แนะนำให้เล่นยังไงใช่ป่ะช่วงต้นก็เล่นปกติกันเลยฮะก็เล่นเหมือนชาร์จปกติเก็บชาร์จไปก่อนพยายามผลาญชาร์จจาก skill 2 skill 2 skill 3เจอ skill 3ขึ้นกด skill 3เจอ skill 2ขึ้นกด skill 2อะไรอย่างนั้น skill 3ใช้เล่นได้เลยมันไม่ต้องกลัวว่าจะนี่นะไม่เหมือนตัวชาร์จทั่วไปอย่างที่บอกฮีคลิปตัวนี้เสก skill 3เองได้เพราะงั้นเวลาเล่นตัวนี้เนี่ยจะไม่ค่อยห่วงเรื่องจ่าย skill 3เล่นเท่าไหร่ เพราะว่า skill 3สามารถจ่ายเพื่อเก็บชาร์จได้จ่ายเก็บชาร์จได้แต่มันไม่ได้ให้เยอะนะให้แค่4แต้มก็แล้วแต่ดุลพินิจแต่ละคนกับสถานการณ์ที่เจอนะตรงนี้ ก็ปกติกด skill 2เก็บชาร์จเอาเพราะว่าแต่ skill 2เนี่ยมันจะเป็น skill ไว้ปั่นเลขหน้าด้วยนะซึ่งเลขหน้าเนี่ยบางคนสงสัยว่าเลขหน้าชาร์จขึ้นยังไงใช่ปะเลขหน้าชาร์จเนี่ยมันจะขึ้นจาก ทุกๆครั้งที่ตัวละครเนี่ยทำการจ่ายชาร์จเลขหลัง10แต้ม จ่ายครบ10แต้มเมื่อไหร่ตัวชาร์จเลขหน้าจะขึ้น1แต้มเข้าใจนะ10แต้มแล้วก็จะกลายเป็น1แต้มชาร์จเลขหน้าตรงนั้นก็ไอ้ skill นี้จะจ่าย6แต้มของเลขหลังนะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเอ้าถ้าใช้ skill นี้เราจะเก็บชาร์จยังไงล่ะก็เวลามันตีมันจะให้ชาร์จคืน6แต้มด้วยประมาณนั้นนะให้ชาร์จคืน6แต้มไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้ชาร์จพอนะตรงนี้ก็มันไว้เป็น skill ไว้สำหรับ ปั่นตัวของไอ้นี่ไว้สำหรับปั่นตัวของชาร์จเลขหน้าไว้สำหรับปั่นชาร์จเลขหน้าตัว skill ที่ไว้เก็บชาร์จจริงๆคือ skill 1 skill 1ไว้เก็บชาร์จจริงๆคือเก็บ4แต้มก็ถือว่าเยอะถือว่าพอดีพอดีพองามแต่หลักๆแล้วถ้าอยากได้ชาร์จทันทีให้ใช้กับ skill 3ได้เลยก็กดกัน ประมาณนั้นฮะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะเจ้าฮีคลิปตัวนี้อ่ะอีกจุดเด่นหนึ่งของมันเนี่ยก็คือฮีคลิปตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการ gen โล่ตัวเองเยอะมากทุกคน gen โล่ตัวเองเยอะมากเพราะว่านอกจากที่เขาจะมีเอาหลอด stun ตัวเองออกแล้วนะเลือดเยอะแล้วก็ยังมีตัวของ gen โล่ให้ตัวเองด้วยนะตรงนี้โล่เนี่ยจะอยู่ประมาณ30แต้มยิ่ง late game โล่ยิ่งเยอะยิ่ง late game โล่จะยิ่งเยอะขึ้นตามนะตรงนี้ ก็ขึ้นกับชาร์จเลขหน้าหมดชาร์จเลขหน้าเนี่ยทุกคนจะถ้าทุกคนเห็นตัวชาร์จตัวไหนก็ตามที่มัน base stat ต่างๆจากชาร์จเลขหน้าก็คือตัวนี้เป็นตัว late game แน่นอนเพราะว่ากว่าจะขึ้นชาร์จเลขหน้าได้5แต้มเนี่ยคือตัวของฮีคลิปเนี่ยจะให้สุดเลยก็คือชาร์จเลขหน้า5แต้มนะตรงนี้5แต้มขึ้นไปก็จะสามารถเล่น buff ต่างๆได้ครบเต็มที่ ก็ตัวมันง่ายๆเลยทุกคนถ้าถามว่าน่าเปิดไหมตัวนี้ก็ถ้าใครชอบก็ถ้าใครอยากทำทีมชาร์จแน่นอนลองดูได้ทุกคนเปิดกาชาด้วยแต่แนะนำแลกดีกว่าเพราะตัว season สามารถรอแลกตัวไหนก็ได้นะตรงนี้ รอแลกตัวไหนก็ได้นะจ๊ะตัวนี้เป็นตัวแบกดาวกระจกใหม่ดาวกระจกของสายชาร์จสายชาร์จมันมีของ buff มาใหม่ด้วยเป็นของ sup พวก W Corp ซึ่งอันนั้นเก่งมากทำให้พวก W Corp เล่นใน15ชั้นได้สบายๆเลย ย้ำว่าสบายๆผมลองมาเล่นไปละในไลฟ์ไลฟ์ล่าสุดที่ผม รีวิวคลิปตัวนี้ไปเนี่ย ก็มีการเล่นในตัว W Corp ทั้งแก๊งโชว์เลยปกติมันจะเล่นไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ปกติอ่ะอันนี้คือผมเอาไปทั้งแก๊งแต่ผมเล่น15ชั้นเอาแบบบู buff 50เลย ที่คลิปตัวนี้ต่อยกับหมื่นนะทุกคนเป็นแทงนะเป็นแทงแต่ในดาวกระจกเป็น damage หลักนะเป็น main DPS เป็น main DPS เลยก็คือต่อยทีนี่แบบว่า damage เกือบหมื่นอ่ะเกือบหมื่นทำไมมันถึงแรงไงปะหลักๆมันแรงเพราะว่าเหรียญสุดท้ายครับเหรียญสุดท้ายมันบอกว่าตัวของฮีคลิปเนี่ยเขาทำ damage ตอนที่เขาตีนัดสุดท้ายเนี่ยก็จะทำ damage เป็นประเภทฟันเข้าไปด้วย damage ฟันพิเศษ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น damage คล้ายๆ damage ขาวนะตรงนี้เป็น damage พิเศษยัดเข้าไปเท่ากับจำนวนของ damage ของเหรียญสุดท้าย 50% เอาไปคูณให้กับ บวกเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวนี้ด้วยบวกเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวของอะไรนะชาร์จเลขหน้าเราด้วยชาร์จเลขหน้าของเราซึ่งอันนี้ก็จะมี cap แค่ 50% นะเหรียญสุดท้ายอันนี้ก็ค่อนข้างแรงก็คือมันทำ damage เบิ้ลนั่นแหละ damage เหรียญสุดท้ายอ่ะสมมติว่าตีได้ 3,000 มันก็จะเบิ้ล damage ฟันเข้าไปอีก 3,000 ประมาณนั้นอ่ะแบบเราจะมีใน skill นี้เป็นทุบใช่ไหมต่อยไปนะสุดท้ายอ่ะมันต่อยเข้า 3,000 แล้ว damage ฟันไอ้ตรงเนี้ยมันจะเบิ้ลเข้าไปอีก 3,000 ก็คือ 6,000 ในฮิตเดียวเข้าใจนะแล้วก็จะมีบวกอีก 50% จากตัวของชาร์จเลขหน้าด้วย เฉพาะ damage ฟันนะที่มันบวก 50% ตรงนั้นเฉพาะ damage ฟันที่มันเกิดจากตรงนี้เท่านั้นซึ่งมันแรงมากด้วยคนในกระจกคือคิดสภาพแค่ว่าต่อยหมัด1 2หมัด1 2 3อะประมาณ damage รวมๆประมาณ 3,000 กว่าแล้วต่อยหมัดสุดท้ายอ่ะแม่งขึ้น 9,000 อ่ะเกือบหมื่นเกือบหมื่นผมเห็นนี่แบบ นึกว่า Special Contact ไม่ใช่เฮีย damage มัน damage ของไอฮีคลิปเลยแม่งโคตรแรงเลยทุกคน แล้วก็ที่สำคัญคือ skill นี้ไม่มี cap one per turn ด้วยก็คือค่อนข้างเก่ง ปกรอบนี้Project Moon เขา cap ฉลาดก็ตัวละครที่คลิปไม่มี cap อะไรแปลกๆที่ทำให้ตัวละครมันดูแย่ก็คือค่อนข้าง balance เลยตัวละครตัวนี้ยิ่งในกระจกนะตัวนี้โหดมากใน story เล่นได้เล่น story ผมลองไปตบเสือมาแล้วตบย่าจ่ามาแล้วตบเจชิวมาแล้วก็ ค่อนข้างชิลค่อนข้างชิลอยู่สบายๆนะอาจจะมีปัญหากับย่าจ๋าหน่อยมันเปลี่ยน phase บ่อย อันว่าย่าจ๋าเปลี่ยน phase บ่อยไอเสืออย่างงี้เสือแม่งแบบอะไรนะเสือแม่งฟันติด burn อะไรงี้อาจจะมีปัญหากับพวก debuff หน่อยซึ่งแบบปกติของแทงอยู่แล้วแทงแพ้ debuff แทงดีแทงส่วนใหญ่จะแพ้ debuff แบบพวก burn พวก bleed อะไรอย่างงี้ที่คลิปก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะสำหรับใครที่สนใจตัวทีมชาร์จนะเอาไปเล่นทีมนอกทีมก็ได้เอาไปเล่นทีมอื่นก็ได้ไปเล่นทีมอื่นก็ได้แบบคุณขัดตัวละครอะไรงี้แบบ เปิดได้แบบเปิดเล่นๆแล้วก็ได้ฮีคลิปตัวนี้มาแล้วคุณไม่มีทีมชาร์จคุณสามารถปั้นได้ไหมปั้นได้เลยไม่มีปัญหาตัวนี้ผมว่า อนาคตถ้าคุณทำทีมชาร์จตัวนี้ยังไงก็ต้องได้ใช้ยังไงก็ต้องได้ใช้แน่นอนหรือไม่ก็ถ้าทีมคุณขาดตัวสักตัวหนึ่งสมมติเล่นทีม bleed คุณมีแค่5ตัวเงี้ยอีก2ตัวขาดใช่ปะใส่ฮีคลิปตัวนี้อุดเข้าไปยังได้เลย <laughs> อุดเข้าไปเป็นแท้งยืนเฉยๆก็ยังได้ ก็สำหรับหมอลำให้ tier S ตัวนี้เก่งtier S ถ้าอยู่ในทีมมันเก่งอยู่ในทีมมัน ถ้ามันอยู่ในทีมชาร์จคือ tier S แต่ถ้ามันอยู่ในทีมอื่น หรือว่า stand alone อย่างเดียวเนี่ยอยู่ tier A ไม่ได้เก่งมากก็ไม่ได้โดดเด่นมากพูดอย่างนั้นดีกว่าไม่ได้โดดเด่นเวอร์มากอะไรขนาดนั้นทีนี้มาพี่ไอ้หนุ่มคนนี้นะทุกคนไอ้ตัวเมอร์เจ้าแวมไพร์นะเมอร์เจ้าแวมไพร์นี่ค่อนข้าง peak เลยนะตรงนี้คือ peak ยังไงครับป่ะมีหลายจุดที่เมอร์เจ้าตัวนี้เด่นมากๆในทีมของแวมไพร์นะทุกคนต้องเป็นทีมแวมไพร์เท่านั้นนะถ้าเป็นทีมเลือดธรรมดาผมไปลองเล่นมาละจืด <laughs> จืดเลยตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเล่นทีมแวมไพร์ปุ๊บ คุณลืมคุโรกุโมได้เลยลืมคุโรกุโม engine ลืมพวกแบบ The Ring ได้เลยเว้ยตัวนี้เป็นตัวที่ sup ทีมแวมไพร์แล้วสนุกมากสนุกมากๆคุณเอาออติสมาใส่คุณยังไม่รู้สึกเสียดายเลย <laughs> ยังไม่รู้สึกว่าทีมมันอ่อนลงเลยก็คือตัวเมอร์เชลมันเป็นตัว support นะทุกคน support ที่พอทำ damage ได้ก็จะเป็นตำแหน่ง sup DPS หลักๆจะเป็น support หลักๆจะเป็น support ไม่ใช่ตำแหน่งทำ damage สำคัญ ก็คือตัวเมอร์เชลเนี่ยเขามี buff มากมายนะที่ทำให้พวกแวมไพร์จากที่มัน เก่งอยู่แล้วกลายเป็นโกงโกงเลย โกงจากอะไรใช่ปะมันจะมี buff ต่างๆที่เมอร์เชลแจกให้ได้จะมีอยู่3 buff นะ3ชนิด3ชนิดอย่างอันแรกก็จะเป็น Hard Blood Armor Hard Blood Armor กับตัวของFocus Performance Focus Performance อยู่ไหนนะ นี่ Focus Performance อันนี้ Focus Performance แล้วก็ debuff ที่แปะศัตรูอย่างลามาชาพาเลตนะตรงนี้ ซึ่ง สองอันเนี้ยไอตัว Focus Performance กับตัวของHard Blood Armor เนี่ยเป็น buff ที่เก่งมากๆทุกคน ถ้านึกภาพไม่ออกว่ามันเก่งยังไง มันเก่ง มันเป็น buff เหมือนกับพวก buff ของสาย cri อย่างพวกเบรนเอสพวกดาบไผ่พวกคิมอ่ะเหมือนกันเลย แต่ว่า buff อันนี้ใช้ง่ายกว่าแล้วก็คงกระพันนะทุกคน คืออยู่ตลอดไปอ่ะ <laughs> อยู่ตลอดไปคล้ายๆกันแต่เก่งกว่า เก่งกว่าแล้วก็เอา buff ที่มันแทนที่จะกระแจกกระจายกันอ่ะเอามารวมกันในตัวเดียวมารวมกันใน buff เดียวอ่ะ เดี๋ยวผมเริ่มอธิบายจาก Hard Blood Armor ก่อน Hard Blood Armor ทำอะไรได้ Hard Blood Armor เนี่ยทำให้ตัวละครที่ติด buff ตัวเนี้ยตีดูดเลือดได้เท่ากับความเสียหาย 10%ที่เขาทำได้ ซึ่งจะสามารถ heal ได้แค่ turn ละครั้งนะตรงนี้ turn ละครั้งจากไอตัว buff ตรงนี้ ดูดได้จาก turn ดูดเลือดได้ turn ละครั้งจากไอ้ buff ตัวนี้ ซึ่งจะดูดได้แค่ 40 แต้มต่อ 1 ครั้งต่อ 1 ครั้ง 1 turn ประมาณนั้น แต่ว่า 40 แต้มนี่บางคนอาจจะมองว่าน้อยนะ แต่คุณดูเลือดแต่ละตัวละครนะ ตัวละครเรามีเลือดสมมติคุณเล่นแวมไพร์เงี้ยไม่ต้องแวมอันนี้ไอ้นี่ buff เนี่ยใช้กับตัวอื่นก็ได้นะ ไม่ต้องเป็นแวมไพร์ก็ใช้ได้นะอันนี้ อันนี้ข้อแรกเนี่ยคือใช้กับใครก็ได้นะ 40 แต้มคุณอาจจะมองว่าเออฮิวน้อยจังเลยแต่แบบคุณดูเลือดตัวละครเรา <laughs> เลือดตัวละครเรา200กว่าพี่เมอร์ชอมันเป็นเลือด200ใช่ป่ะดูเต้แวมไพร์ก็ได้เต้แวมไพร์เลือดประมาณ180กว่า180แล้วก็10นี่แหละ นี่182มันค่อนข้างแรงนะทุกคนค่อนข้างแรง buff ตรงนี้ค่อนข้างแรงเลยในการฮิวเลือดใช้กับตัวอื่นก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องเป็นฝั่งแวมไพร์แต่ถ้าใช้กับแวมไพร์จะดีกว่าเพราะไม่เดี๋ยวผมจะบอกทีหลัง อ่ะยังไม่หมดนะเว้ย buff ตรงนี้เนี่ยแต่ซึ่งอันนี้ลืมบอกไอ้ buff ตรง Hardblood Armor เนี่ยมัน gen ได้จากทั้ง skill 1 2 3 แล้วก็ ตัวของทุก skill ทุก skill สามารถ gen Hardblood Armor ให้กับเพื่อนๆได้นะตรงนี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะเล็งให้กับแวมไพร์ก่อนถ้ามีแวมไพร์ในสนามเขาจะเล็งให้แวมไพร์ก่อนและเล็งให้แวมไพร์ที่ระดับสูงกว่าที่สุดด้วยสูงที่สุดก็คือ ถ้าเราเอาแวมไพร์มาครบ 5 ตัวเลยเนี่ยก็จะเล็งเป็นเต้กับเดียนก่อน เล็งเป็นเต้กับเดียนก่อนแล้วค่อยเล็งไปหาตัวอื่นๆที่เป็นระดับเท่าๆกันก็เขาเป็น Third Kindred ก็จะเป็นตัวของThird Kindred นี่จะมีระดับเดียวกันอยู่จะมีอยู่ อัลติสแล้วก็เกรก3คน2คนรวมไอตัวเมอร์ชอไปด้วยก็เป็น3คน ส่วนระดับที่สูงกว่าจะมีแค่เต้กับเดียนที่เป็นระดับ2ก็ buff ไอตรงนี้จะโยนให้ตัวของเต้กับเดียนก่อนเสมอนะจุกจ้ะเวลาใส่ให้แวมไพร์นะซึ่ง Hardblood Armor อย่างที่บอก gen ได้กับทุก skill นะตรงนี้ gen ได้กับทุก skill เลยซึ่งตัวของเมอร์ชอจะ gen ได้หากเขาได้กินเลือดนะตรงนี้ Hardblood Armor แต่ว่าไอตัวของตัวเมอร์ชอเองเนี่ยสามารถ gen ให้ตัวเองได้ด้วยนะตรงนี้ไม่ใช่แค่แวมไพร์นะ ยังไม่หมดนะ Hardblood Armor เนี่ยฟังคนอาจจะสงสัยว่าถ้ามันดูดเลือดได้มันต้องมีวิธีลด buff มันดิ buff แน่นอน buff นี้ลดได้สามารถ debuff ตรงนี้เนี่ยสามารถลดลงได้ถ้าหากใช้ skill เสร็จใช้ skill เสร็จสร้างความเสียหายเสร็จเป้าหมายได้เนี่ยไอ้ stat ตรงนี้จะลดซึ่งมันลดได้แค่1 turn ต่อครั้งนะทุกคน1 turn ต่อครั้งอันนี้เนี่ยมันจะเป็น choice ให้เราเลือกเล่นด้วยในแต่ละสไตล์ในการเล่นในแต่ละ turn เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมก็เพราะว่า F effect ตรงเนี้ยมันมีให้เลือกอยู่2แบบก็คือแบบ1แบบที่1ก็คือ ให้ตัว Hard Blood เนี่ย heal เลือดเต็มที่ดูดเลือดได้เต็มที่กับ ให้ตัวของ Hard Blood Armor ของ Merchant เนี่ย ไม่ลดลงไม่ลดลงแต่ effect heal จะลดลงครึ่งหนึ่งนะตรงนี้เอฟเฟกที่ heal ได้จะลดลงครึ่งหนึ่งก็คือ heal ได้แค่20แต้ม heal ได้แค่20แต้มแต่ว่าไม่ใช่ heal ได้แค่20แต้มดิเอฟเฟกต์ heal จะเบาลงครึ่งหนึ่งเบาลงครึ่งหนึ่งไม่ใช่ว่า heal เกิน40ไม่ได้นะตรงนี้ ซึ่งวิธีนี้ก็คือให้เราเนี่ยทำการใช้ skill สีส้ม2อันขึ้นไป ทำการสั่นพ้อง skill สีส้มสีส้มก็คือ last skill นั่นแหละให้2อันขึ้นไปปุ๊บไอตัว buff Hard Blood จะไม่ลดเลยเวลาถูกสั่งใช้งาน buff มันจะไม่ลดแลกกับ heal เลือดเบาลงก็คืออย่างที่ว่าก็คือให้เราเลือก choice ถ้าอยากให้ตัวของ Hard Blood เนี่ยมันใช้งานเต็มที่ก็คือเราไม่ต้อง chain ส้มก็ได้มันก็จะใช้งานแบบดูดเลือดได้เต็มที่แต่ถ้าหากว่าเราอยากให้ buff Hard Blood อยู่ตลอดไปเนี่ยแบบไม่ลดหายไปเลยก็คือ chain ส้ม2อันซึ่งอันนี้ทำง่ายมากเลยทุกคน มันทำให้การเล่นทีมแวมไพร์เปลี่ยนสไตล์จากการ มานั่งเลี้ยงเลขหลังใส่คุรุกุโมมานั่งเลี้ยงเลขลงเลขหลังถอดออกไปได้เลยแล้วก็นั่งเล่น damage สด <laughs> นั่งเล่นได้บทสดคอสเพลย์เป็นพวกอะไรนะทีมคลีได้เออตีสดแรงขึ้นอ่ะ Hard Blood มีหน้าที่แค่ดูดเลือดเหรอไม่ใช่เฮ Hard Blood มีหน้าที่เอามา combo กับตัวของ passive เมอร์ชอลด้วยนะตรงนี้ passive เมอร์ชอลบอกว่าอะไร passive เมอร์ชอลตรงนี้นะทุกคน ข้อนี้ไม่ใช่สีนะ ก็คือถ้าทำเงื่อนไขครบมันจะแจก buff ให้เลย buff นี้บอกว่าเมื่อเริ่ม turn ตัว identity ที่เป็นแวมไพร์จากบ้านลามาชาแลนด์เนี่ย ถ้าเขามี Hard Blood Armor เต็ม ก็จะได้ตัวของ focus performance มา 1 แต้ม และแน่นอนอันนี้ของดีก็คือเขาคนนั้นเนี่ยจะได้การ stun มานะทุกคน การ stun ของมาเขามา 1 ครั้ง แต่เมื่อ stun ปุ๊บแบบว่าประมาณว่าตัวละครที่มี Hard Blood Armor ถ้ามันโดน stun อ่ะจาก damage นะจาก damage อะไรก็ตามเนี่ยถ้ามันโดน stun มันจะลุกมาใน turn หน้าเออลุกมาใน turn ต่อไปทันทีแต่ข้อเสียก็คือจะเสีย Hard Blood Armor ทั้งหมดที่ตัวเองมีก็คือจ่าย Hard Blood Armor เพื่อเอาไปเป็นตัวของการ stun ให้ผมมองว่าคุ้มนะเออมองว่าคุ้มทุกตัวที่เป็นแวมไพร์มีการ stun ของตัวเองหมดไอ้เหี้ยโคตรเก่งเออยังไม่หมดนะเว้ยอันนี้ใช้ได้กับทุกตัวอย่างที่บอกมันใช้ได้แค่หนึ่งด่านต่อหนึ่งตัวเท่านั้นตรงนี้ และไม่มีผลกับเอฟเฟกต์ stun แบบพิเศษเอฟเฟกต์ stun แบบพิเศษเป็นยังไงก็เป็นการจับล็อกของเจียห้วน เป็นการจับล็อกของ Spiral Contempt เป็นการจับล็อกของเนลลี่อะไรพวกนี้จับล็อกแบบพิเศษอะไรอย่างนั้นนะที่เป็นแบบย่าจ๋าก็ได้แบบย่าจ๋าจับไอตัว ผู้ใหญ่บ้าน ไม่ <laughs> ใช่ดิไอฮงลู่ยัดเข้าไปในไหอะไรอย่างนั้นนะเออแบบนั้นอันนั้นคือบังคับ stun ถ้าเป็นอย่างนั้นคือกัน stun ให้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็น stun ปกติจาก damage ติด damage burn ตัว damage ขาว stun อะไรอย่างนี้ สามารถช่วยให้ได้ช่วยได้เมอร์ชอลจะมาช่วยได้ตรงนี้ ก็อย่างที่ว่าวิธีการเล่นเมอร์ชอลก็ประมาณนั้นทุกคนก็คือเก็บ Hard Blood ยังไงก็ได้สะสม Hard Blood ให้กับของเพื่อนนะตรงนี้ให้มันถึง 5 ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเพื่อให้ได้ focus performance มาหรือว่า ไม่ใช่สิ หลังจากที่เก็บ performance focus performance ได้เนี่ย focus performance นี่ก็จะเป็น buff ที่ทำให้พวกแวมไพร์ขี้โกงขึ้นนะขี้โกงยังไงก็คืออย่างนี้ มันสามารถเต็มได้สูงสุด3 stat นะ ซึ่งเอฟเฟกมันเนี่ยคล้ายๆกับไม่ใช่คล้ายๆ มันคือเอฟเฟก homeland ของพวกเบรนเอสสายคลี พวกแก๊งพี่คิม อันนี้ก็คือ skill 1 skill 2พวกแวมไพร์เนี่ย จะได้ตัวของแต้ม skill บวก1แต้มนะตรงนี้ และถ้า damage แรงขึ้น 5%ต่อ1 stat อ่ะก็สูงสุด 15%ถ้ามี3 stat ยังไม่หมดนะ skill 3เนี่ยจะได้ปกติเนี่ยไอ้ skill 1มันจะได้แค่1แต้มใช่ปะ skill 3เนี่ยได้ 2 แต้มนะทุกคน และถ้า damage แรงขึ้น 10%ต่อ1 stat นะก็สูงสุด 30%ยังไม่หมดยังไม่หมดไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราใช้ skill อันนี้คือวิธีลดของ buff ตัวนี้นะ ก็คือหลังจากที่ตัว skill เราเนี่ยเราใช้ skill 3เสร็จใช่ปะหรือว่าเมื่อเริ่ม turn เนี่ยไอ้ buff ตัวนี้อ่ะ ถ้าตัวละครเนี่ยเขาไม่มี Hard Blood เนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะลดลง1แต้มนะตรงนี้ ก็คือประมาณว่า buff ตัวนี้มันจะลดลง1 turn ทุกครั้งเวลาที่เราใช้ถ้าเราไม่มี Hard Blood นะทำให้ตัวของเมอร์เชลเนี่ยวิธีการเล่นของมันก็คือการเลี้ยง Hard Blood เลี้ยง Hard Blood ให้กับเพื่อนๆเลี้ยง Hard Blood ให้กับเพื่อนๆเพื่อให้ focus performance อยู่ได้นานๆนะตรงนี้ ซึ่ง focus performance เก็บได้สูงสุด 3 แต้ม และสามารถ gen ได้จาก skill 3ด้วยไม่ใช่แค่จาก passive ซึ่ง skill 3ให้เยอะมาก skill 3พิเศษ ส่วนวิธีใช้ skill 3พิเศษ อันนี้บางคนสงสัยว่าทำไงก็เก็บ Heartblood เมื่อเช้าให้เขาเก็บ Heartblood ครบ 5 อัน ครบ 5 อันปุ๊บเขาก็สามารถใช้ skill พิเศษของเขาได้ใช้ skill พิเศษเขาได้เลย กดไปแล้วก็ <laughs> มันจะกลายเป็น skill พิเศษอ่ะก็ค่อนข้าง basic อันนี้ไม่ได้ยุ่งยากเท่าไหร่ตีได้หลายๆตัว ตีได้ 3 ตัวตรงนี้ ตีได้ 3 ตัวแล้วก็สามารถถ้าหากว่าการโจมตีครั้งสุดท้ายของไอตัวเมอร์เชลเนี่ยสามารถ stun ศัตรูได้ สามารถทำลายชิ้นส่วนศัตรูได้ หรือว่าทำการฆ่าศัตรูได้เนี่ย ตัวเมอร์เชลจะสามารถ gen ตัว Heartblood คืนได้ด้วย ดูด Heartblood คืนนั่นแหละ ก็สูงสุด 3 แต้ม และอันนี้ไม่ turn ละครั้ง เออ อันนี้ไม่ turn ละครั้งข้อนี้ สามารถดูดจนเต็มคืน 5 อันยังได้ <laughs> ถ้าหากว่า ลำดีๆ ก็สามารถทำอย่างนั้นได้ <laughs> และยังไม่พอไอที่เด็ดของมันจริงๆอ่ะมันคือตรงนี้ที่เด็ดของมันจริงๆมันคือการ gen Heartblood ตรงนี้นี่แหละ Heartblood ของเขานะตรงนี้ Heartblood ของเขา gen ให้เยอะมากตรงนี้ gen ให้เกือบเต็มอ่ะ <laughs> gen Heartblood มหาศาลเลย และถ้าเรา chain ส้มอยู่เนี่ย chain ส้มแค่2อันขึ้นไปนะ ตัว Heartblood จะเพิ่มอีก1แต้มนะตรงนี้ค่อนข้างรุนแรงค่อนข้างรุนแรงเลย แต่เมื่อเช้าเขาจ่าย Heartblood คืน จ่าย Heartblood ตัวเองหมดจ่าย Heartblood ตัวเองหมด แต่ไม่ต้องห่วงถ้าเราตีทำการเงื่อนไขข้อสุดท้ายของมันได้ก็จะสามารถได้ตัว Heartblood คืนอ่ะบางคนสงสัยเอ้าเป็นเต้ยขึ้นเด็ด แล้วทำยังไงถึงจะสามารถดูดเลือดกินเลือดแข่งกับอีเต้ได้ ก็ <laughs> skill ป้องกัน skill ป้องกันของเมอร์เชลก็เป็นของดีเหมือนกันนะ skill นี้เนี่ย skill counter ของเมอร์เชลเนี่ยเป็น skill ที่ค่อนข้างขี้โกงนะ ถ้าใช้กับทีมแวมไพร์นะอย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัวที่ top tier มากถ้าเรามีทีมแวมไพร์แต่ถ้าไม่มีก็อยู่ tier A ประมาณนั้น ตัวนี้เนี่ยไอเอฟเฟกมันทำอะไรได้ใช่ปะเอฟเฟกมันบอกว่าเมื่อใช้ skill นี้เนี่ย เพื่อนของเราสองคนรวมถึงตัวของเมอร์เชลด้วยเนี่ย จะถูกสั่งใช้งานจะโดนแปะ bleed ให้เลขหน้า 5 แต้ม และจากนั้นเนี่ย ในขณะนั้นเนี่ยมันจะทำการลั่นตัวของ bleed เลขหน้าทันที ลั่น bleed เลขหน้าแล้วก็ทำให้เสีย bleed เลขหลังนะตรงนี้ลั่น bleed นั่นแหละว่าง่ายๆทำให้ bleed มันทำงานทำให้ damage bleed มาทำงานตรงนั้น ถามว่าทำไปทำไม <laughs> ก็เพื่อให้ตัวของ คือแวมไพร์มันจะเอา damage bleed มาเป็นตัวของแก้วเลือดให้มันกินใช่ไหมตัวเมอร์เชลมันสามารถ gen bleed ตรงนี้ได้ทั้งหมด 15 แต้มนะตรงนี้เอ้ย10 แต้มตรงนี้10 แต้มจาก10 แต้มจาก skill เดียวก็ได้จอกมาแต่ประเด็นหลักๆไม่ใช่ตรงนั้นประเด็นหลักมันอยู่ที่เอามาทำให้อีเต้สามารถเก็บกุ้งได้เร็วขึ้น เต้แวมไพร์เต้แวมไพร์ทำไมถึงเก็บตุ๊กกุ้งได้เร็วขึ้นเพราะเต้มี method พิเศษอยู่อันนี้อยู่ตรงนี้นะเห็นปะ มันบอกว่า เมื่อมีใครก็ตามที่เป็นเพื่อนของเราเนี่ยไม่ใช่สิเมื่อมีตัวละครตัวไหนก็ตามที่เป็นเพื่อนของเราเนี่ยโดน damage bleed หรือว่าทำการกินเลือดเนี่ยตัวของเต้จะได้กุ้งมา2แต้ม ก็คือใช้ได้สูงสุด3ครั้งต่อ turn ทำแบบพอไอตัวเมอร์ชอทำอย่างนี้ได้เนี่ยทำให้ตัวของแวมไพร์เต้เนี่ยมันสามารถเก็บกุ้งได้เร็วกว่าเดิมก็คือ turn ละ6แต้มเลย <laughs> turn ละ6แต้ม4แต้มเลยแบบนั้นเลยคือ มันค่อนข้างจะเร้าใจ <laughs> ค่อนข้างจะเร้าใจและเกมเร็วขึ้นมากขึ้นสำหรับเต้นะตรงนี้แล้วก็อันนี้อย่างที่บอกถ้าใครสงสัยว่า <laughs> เมอร์ชอมันจะเก็บไอ้นี่ Heartblood มันยังไงถ้าอีเต้มันเร็วกว่าแล้วก็ไอ้นี่มันได้ไม่ต้องห่วงทุกคนเพราะว่าไอตัวเมอร์ชอมันสามารถ gen Heartblood ได้โดยการ clash ชนะจาก skill ป้องกันตัวเองนะตรงนี้ซึ่ง skill ป้องกันแต้มไม่ได้แย่มากนะแต้มค่อนข้างสูงเลย โอเค ประมาณนั้นสำหรับตัวเมอร์เชลยังไม่หมดนะ ก็จะมีตัวของไอ้ตรงนี้ด้วย อันนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ passive ตัวนี้คือกดเล่นอ่ะกดเล่นไว้เฉยๆก็ได้เหมือนกัน ไม่ค่อยได้ใช้แต่เป็น buff ที่คล้ายๆกับ buff หน้ากากของพวกแวมไพร์นะ คือไอตัว Hard Blood ของไอตัวเมอร์เชลนี่คือ buff หน้ากากของพวกแวมไพร์เวลาแวมไพร์มันเก็บหน้ากากมันจะมีเก็บหน้ากากขั้น 10 10 20 แล้วก็ 30 ใช่ปะเมอร์เชลก็เหมือนกันแต่เมอร์เชลจะเก็บแค่ 5 อัน และไอพวกแวมไพร์เนี่ยแต่ละขั้น stage ต่างๆเนี่ย stage 1 stage 2 stage 3ของหน้ากากอ่ะมันจะมี buff พิเศษใช่ปะแต่อันนี้ไม่มีนะไม่มี buff พิเศษตามขั้นตอนตาม stage แต่มันมีแต่ความจริงอ่ะเมอร์เชลอ่ะมีแต่มันไม่ได้เขียนอยู่ในตรงนี้ มันไปเขียนอยู่ใน passive นู่นนี่ passive ตรงนี้นี่ตรงนี้เลยก็คือ เป็นตรงนี้ก็คือ passive ตรงนี้แทนอ่ะก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้ถ้าไอตัวเมอร์เชลเขามี Hard Blood อยู่เขาจะได้เอฟเฟกต์พิเศษขึ้นกับ stat ตรงนี้ ถ้ามี3 stat ขึ้นไปเมอร์เชลจะได้ offense level บวก2พลังป้องกันบวก2ในตรงนี้ แล้วก็ถ้ามีมากกว่า4แต้มขึ้นไปเนี่ยตัวเมอร์เชลจะได้ speed มา 2 แต้มใน turn หน้าอ่ะเดี๋ยวให้หมดนะ ถ้าหากว่าตัวเมอร์เชลเนี่ยเขามีตัวของ Focus Performance อยู่เนี่ยเวลาเขาตีโดนศัตรูเนี่ยเขาจะสามารถแปะ La Mancha Land Parade ได้ตรงนี้ อันนี้เนี่ยรวมถึง Ego skill นี่นะ skill ที่แปะได้เนี่ยอ่ะสงสัยว่า La Mancha Land Parade ทำอะไรได้ La Mancha Land Parade เนี่ยสามารถทำให้ศัตรูที่ติด buff ตรงนี้ อันนี้เป็น debuff ใส่ศัตรูหน้านี้อ่ะอันนี้เนี่ยจะทำให้ศัตรูที่ติด debuff ตรงนี้อยู่เนี่ยโดน damage ส้มแรงขึ้น damage สีส้มอ่ะ skill จาก skill ส้มแรงขึ้น 10%และเขาจะโดน damage แต่ถ้า damage skill สีส้มตรงนั้นที่เขาตีมาเนี่ยเป็นแวมไพร์คนที่ตีเข้ามาเป็นแวมไพร์เนี่ยเขาจะทำ damage แรงขึ้น 20%แทนที่จะเป็น 10%และถ้า stat มันเต็ม 4 แต้มเนี่ยไอตัวละครที่ติด debuff ตรงนี้เนี่ยเขาจะตีพวกแวมไพร์เราเบาลง 20%และ stat ตรงนี้เนี่ยจะหายหลังจากที่โดนตีหลังจากที่โดนตี skill จะหายตีเสร็จปุ๊บ skill ไอ้ buff debuff ตัวนี้จะลดลง1แต้ม ก็เป็น buff ถ้าให้เมอร์เชลเนี่ยเล่นไอตัว skill 3เสร็จปุ๊บเขาก็จะมากด skill 2เพื่อไล่แปะไอตัว La Mancha Land Parade ต่อได้ La Mancha Land Parade แปะอยู่แล้วนะ ถ้าเมอร์เชลเขามี Focus Performance มากพอก็จะแปะได้ถึง 4 แต้มตรงนี้ max stat เลย Focus Performance 2แต้ม ก็จะสามารถแปะครบ 4 แต้มเลยเพราะมันแปะอยู่แล้ว 2 แต้มนะ แต่ถ้ามันมี Focus Performance 2อันเนี่ยมันจะแปะอีก 2 แต้มครับยัดเข้าไปอีกก็ค่อนข้างโหดตรงนี้และก็ข้อดีอย่างหนึ่งเมอร์เชลอันนี้พลิกผันทีมเลยก็คือถ้าที่ผมลองเล่นมานะเมอร์เชลตัวนี้เนี่ย <coughs> สามารถเอาไปเล่นทีม bleed และสามารถถอดคุรุโกโมออกได้แล้วเลี้ยงเลขหลังได้ ให้เมอร์เชลเนี่ยสองช่อง คือให้เขาเก็บ Hard Blood ให้เร็วที่สุด เพื่อแจก buff ให้ของเพื่อนนะตรงนี้ ก็เอาแวมไพร์มาครบเลยแวมไพร์มา5ตัวได้เลยเอามา 5 ตัวได้เลย แล้วก็ใส่เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นเฟลก็ได้เป็นเฟลตะปูมาช่วย ในการปั๊มสติก็ได้แล้วแต่ปั๊มสติช่วยเอาเป็นยี่ซังนิ้วนางอะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อกี้นี่ผมไปลองเล่นมากับด้าจ๋าเสืออะไรอย่างงี้โอ้โห <coughs> คือไม่เล่นไม่ลงไม่เลี้ยงแม่งรับ bleed อะแม่งเล่น damage สดดีกว่า เล่น <laughs> damage สดดีกว่าแม่งคลาสโคตรขี้โม้เลยแต่ละตัวเอาติดอย่างงี้แบบตัวที่มีปัญหาตัวนี้มีปัญหาเรื่องแคลสไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะไรกินเลือดไม่ค่อยทัน ก็ได้เมอร์เชลนี่แหละมาช่วย buff แต้มให้ก็ค่อนข้างเล่น พออยู่ตัวขึ้นมาได้บ้างว่าอยู่ตัวขึ้นมาได้บ้างแล้วเอาติส ไม่ต้องใส่ 2 ตัวนี้ยังได้เลย แต่ถ้าใส่ด้วยก็จะสามารถเลี้ยงเลขหลังได้ดีขึ้น เมอร์เชลมันเลี้ยงเลขหลังได้อยู่แล้วนะตัวใหม่อ่ะตัวใหม่แวมไพร์ตัวนี้เพราะว่าทุก skill อ่ะ มันแปะเลขหลัง bleed หมดเลยนะ ย้ำว่าทุก skill นะยกเว้น skill ป้องกัน skill ป้องกัน skill counter ไม่มีแปะ bleed เลขหลังนะ skill 1แปะ1แต้ม skill 2แปะ2แต้ม skill 3แปะ3แต้ม ไหนวะนี่ skill 3แปะ2แต้มนี่หว่า2แต้มเหมือนกัน2แต้ม นี่ค่อนข้างเวอร์ทุกคน <laughs> ค่อนข้างเวอร์อย่างละ2 2 2หมดเลยถ้าอย่างละ2ช่องอ่ะ มันจะทำให้ทุกการโจมตีของเมอร์ชอแปะเลขหลังหมดเลยนะทุกคนแปะเลขหลังหมดเลยเฮียโคตรเก่ง <laughs> และเมอร์ชออย่างที่ว่าเขาไม่ต้องเป็นต้องกินเลือดเยอะเพราะว่าเขาเก็บ Heartblood ง่ายด้วย Heartblood เขาแค่เก็บเต็ม5อันเองอ่ะไม่เหมือนกับตัวละครบางตัวแถวนี้ไม่เหมือนตัวละครบางตัวแถวนี้ที่ต้องกินเลือดมหาศาลเพื่อเก็บหน้ากากกว่าจะเต็ม25กว่าจะเต็ม30ใช่ป่ะไอ้เมอร์ชอเวอร์แชทมากพอเขาเก็บแค่5อันพอตรงนี้ โอเคแล้วก็ประมาณนั้นสำหรับตัวของ Identity ทั้ง2ตัวนั้นกับความรู้สึกทั้ง2ตัวแล้วก็รีวิวไอตัว Identity ทั้ง2ตัวเนี่ยนะกับฮีคลิป W Cop เมื่อกี้กับตัวของเมอร์ชอลามาจะแลนนะตรงนี้ เมอร์ชอกับอย่างที่ว่าทั้ง2ตัวเนี่ยอยู่ TRS เลยถ้าอยู่ในทีมของมันเมอร์ชออยู่ tier A ถ้าอยู่ทีมลิสเฉยๆส่วนไอตัวฮีคลิปก็เหมือนกันถ้าอยู่ทีมอื่นที่ไม่ให้ทีมชาร์จก็อยู่ tier A เหมือนกันtier A เหมือนกันก็ แต่ถ้าอยู่ในทีมของมันแน่นอนอยู่แล้ว tier S หมดแล้วถ้าใครถามว่าแลกคุ้มไหมคุ้ม <laughs> คุ้มทั้งคู่เมอร์ชอแลกไว้เลยเดี๋ยวซีซั่นหน้าแวมไพร์เปิดให้แลกก็สามารถไปทำทีมแวมไพร์มาเล่นได้ meta สบายๆแน่นอนแวมไพร์มันตอนนี้มันยัง meta อยู่นะแวมไพร์พอเมอร์ชอมันเข้ามาใหม่อ่ะเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็ทำให้ตัวของทีมแวมไพร์เนี่ยมันเก่งกว่าเดิมจากมันโกงจากมันเก่งอยู่แล้วมันกลายเป็นโกงเลยตอนนี้ แต้มไคโมมากแต้มไคโมมากก็ค่อนข้างจะเร้าใจกับ buff ของตัวเมอร์ชอแวมไพร์ที่มันให้มานะ ก็ไปลองดูกันได้ทุกคนใครจะเปิดกาชาก็ขอให้ได้ขอให้โดนฮะส่วนใครจะแลกก็รอเป็น1สัปดาห์ฮะถึงจะแลกได้ทั้ง2ตัวนี้อันนี้เนี่ยถ้าซีซั่นนี้จบไปไอตัวเมอร์เชาหายนะเมอร์เชากับฮีคลิปเนี่ยจะหายยาวเลยจนกว่าจะมาซีซั่น ซีซั่นเท่าไหร่ซีซั่น8ซีซั่น8ซีซั่น8ถูกละซีซั่น8ซีซั่น8ถึงจะแลกได้นะตรงนี้ก็ยาวเลยนะทุกคน ใครแบบว่า อยากได้ก็ไปลองแลกดูกันได้นะทุกคนเปิดกาชาก็ได้ผมเปิดไป10 roll ไม่ออกไม่ออกก็นั่นแหละก็รอยาวไปหนึ่งเหมือนกันเมอร์เชาอ่ะได้แค่ฮีคลิปมาไง ได้แต่ฮีคลิปมา ก็รอดูกันทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่นั่งดูมาถึงตอนนี้นะฮะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ความเห็นอะไรสักอย่างกับคลิปนี้ไปนะฮะส่วนถ้าใครเนี่ยกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆสักร้านเนี่ยก็มาดูกันได้ ก็มาเติมกันได้ที่ร้านคุณภาพรับเติมเกมฮะร้านนี้เติมดีเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัยแน่นอนฮะรับรองว่าทุกคนเนี่ย <coughs> จะถูกกว่าไปเติมเองแน่นอนตรงนี้มีราคาเทียบให้ด้วยมีเกมอื่นด้วยนะไม่ได้มีแค่ Limbus Company นะทุกท่านใครที่อยากได้ ตัวของเมอร์ช็อกับฮีคลิปแล้วไม่มีงบในการเปิดเนี่ยก็ไปลองเติมดูกันได้ทุกคนเพชรหมดแล้วอะไรอย่างงี้ฟาร์มไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ก็ไปลองเปิดดูกันได้แล้ว Battle Pass ก็เติมได้เหมือนกันรับเติมหมดใช้แค่ Gmail กับ password ในการเข้าเติมนะทุกคน เติมเร็วมากทักไปหาเขาแป๊บเดียวเขาก็ตอบแล้วเพราะว่าเขาเจ้าของร้านเป็นเอเลี่ยนนะตรงนี้ตอบเร็วมากทุกคน ส่วน ใครขี้เกียจไปหน้าร้านก็วาร์ปไปใต้ไลฟ์นี้ได้ใต้คลิปนี้ได้ใต้คลิปนี้จะมีตัวของลิงก์ร้านอยู่วาร์ปไปหาไปคุยกับเขาได้นะทุกคน ขายของไม่แค่นั้นแหละ ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะทุกคนขอบคุณมากเจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีฮะ